จ้าสวัสดีค่ะ ยายเย็นหลานเลี้ยงยายนะคะ มื้อนี้ได้มาอัดคลิปแล้ว คลิปเล่าสู่กันฟัง พะนะ มื้อนี้สิลงคลิปเรื่องอิหยังติ สิมาเว้าพื้นเรื่อง อาชีพเสริม อีกอาชีพหนึ่งตัวเนี่ย นี่หันมาลองมาลองจับอาชีพ คนขายไข่ คนขายไข่นะคะ อาชีพเก่าก็บ่ได้ทิ้งเด้อค่ะเด้อ อาชีพเก่าก็อาชีพขายประกัน ประกันรถ กับน้องเมย์อะค่ะ ซอยเพิ่นขาย อ่า แล้วก็มารีดผ้าก็ยังรีดคือเก่า ไปขายไข่กลับมาแล้วก็ แล้วก็มารีดผ้า รีดผ้าส่งลูกค้า บางเทื่อลูกค้าก็ ให้ไปเอาผ้า ให้ไปส่งผ้า แล้วก็ให้ไปเอาไข่พอเอาไข่ไปให้พร้อมนะคะ ลองเบิ่งลองเบิ่งได้เฮ็ดเบิ่งหลายๆอย่างมันสิเป็นจั่งใด ช่วงสภาวะแบบนี้เนาะ อันใดเฮ็ดเฮ็ดอันใดได้ก็เอาเนาะ ลองเบิ่ง เราจะไม่มีความจนในหมู่ คนขยัน สุภาษิตนะคะ ทางนี้ก็รีดผ้ามื้อเช้าไปขายไข่ออกไปขายไข่หกโมงเช้า เข้ามาบ้านเก้าโมงครึ่ง เข้ามาบ้านแล้วก็เอาผ้าไปส่งลูกค้า กับไข่ไปส่งลูกค้า เสร็จแล้วก็ ลูกค้าก็ เอาผ้าเก่าไปส่งได้ผ้าใหม่มารีดค่ะผ้าของ อ่าของน้าต้อยของบริษัทประวันรัตน์กับของพี่น้องอะค่ะ ทางนี้รีดผ้าก่อน สองเจ้า เสริมกันไปพอได้ พอได้ค่ากับข้าว บ่แม่นว่าไปขายไข่แล้วเลิกรีดผ้าบ่ได้นะคะ อาชีพเก่าก็คงไว้ อาชีพใหม่ก็หาเพิ่ม หรือเขาสิเรียกว่าจับปลาหลายมือ มันก็อาจสิ บางคนก็ว่าจับปลาหลายมือบ่ดีเด้อสิเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดไปอย่างหนึ่งมันบ่ได้ค่ะเฮ็ดอย่างเดียวก็เฮ็ดบ่ได้ หน้าที่นี้ตอนนี้มันต้องเอาเบิดคุอย่าง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เจ้าของก็บ่ได้ว่าง สามีก็นั่ง คัดไข่ นั่งเช็กไข่ นั่งทำความสะอาดไข่อยู่ บ้านอีกหลังหนึ่ง เอาหลานน้อยหลับแล้วก็ เวียกบ่อึด คันสิเฮ็ดเวียก เว้นแต่แต่สินอน เอาหลานนอนแล้วก็หลับนำเพิ่นอยู่หน่อยหนึ่ง งีบได้อยู่ดอกจักห้านาทีก็เลยเออผ้ามันมีก็เลยมารีดผ้าซะก่อน เพราะว่า มื้ออื่นสิได้ไปธุระอีก มื้ออื่นหยุดขายมื้อหนึ่ง มื้ออื่นสิไปโคราช ไปทำธุระให้ ลูกสาวใหญ่ทำธุระใหญ่ให้น้องเมย์ ให้มันแล้ว สิได้กลับมา ไปกลับ มื้ออื่นไปโคราช ไปเช้ากลับบ่าย วันพฤหัส ถึงสิได้ ขายของ ไปเอาไข่ก่อนหรือจั่งใดเบิ่งก่อนว่าไข่มันสิเหลือหลายบ่มื้อนี้ไปขาย รีดผ้าคือเก่าค่ะ อาชีพ ตำหม้องหั้นตำหม้องนี้ ม่วนดีค่ะ บ่ได้ ว่าง เฮ็ดอย่างอื่นเลย หลานน้อยหลับ เดี๋ยวสิพาไปแอบเบิ่งผู้ชายเพิ่น อ่า ขายไข่นะ เอ้ย เช็ดไข่นะคะ สิพาไปแอบเบิ่งนะคะ ผู้ชายเพิ่นสิว่าบ่บุ จะพาไปแอบดูผู้ชายนะคะ ผู้ชายทำอะไรอยู่ไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะคะ หน้ากะสิเมือกๆแน่ เพราะว่าแดดมันร้อน แดดมันร้อนหน้าผากเหลี่ยมม่องๆ อันนี้มาอีกหลังหนึ่งหลังนี้เพิ่นกำลังเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังทำความสะอาดไข่เช็ดไข่เบิ่งว่าไข่มีไข่แตกไข่หยังบ่จ้า เลือกไข่คัดไข่ กับเหลือบ่หลายล่ะเมื่อวานไปฟาร์มมามื้อเช้านี่ก็เอาไปส่งลูกค้าประจำพร้อม ทยอยเอาลงมาเช็ดทีละตั้งทำความสะอาดเบิ่งว่ามันมีขนติดบ่มีหยังติดบ่เพราะว่าไข่มาจากฟาร์มธรรมดานะคะมันก็บ่ได้เกลี้ยงเก่า มันต้องมาเช็ดทำความสะอาดแน่หน่อยหนึ่งก่อนที่ถึงมือลูกค้านะคะ อันนี้เบอร์ไหนพ่อเบอร์สองปะ อันนี้เบอร์สอง เพิ่นก็สิมาเช็ดมาลูบเออให้มันเบิ่ง ดูสะอาดหูสะอาดตาเวลาเอาไปทอดไปหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะพ่อค้าขายไข่เฮ็ดงานเจ้าของ เมียก็ฮ้อน รีดผ้าอยู่ทางพู้นโอเคนะคะ เออเพิ่นว่า ไปแล้ว หน้ากะสิเมือกๆดอกร้านลับแล้วถ่ายคลิปไว้สิเอาไปลง YouTube บ่ได้ลงมาโดนแล้ว อัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวสิว่ากันเด้อค่ะเด้อ เว้ย มันบ่ได้มีอันนี่ มันบ่ได้มีแนวจับ YouTube แบบบ้านๆนะคะ เฮ็ดจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวผู้ติดตามที่หายไปผู้ติดตามสามปีได้แปดสิบสองคนค่ะ จั่งใดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคันคันเฮ็ดเป็นรูปธรรมแล้ว เดี๋ยวคันได้เปิดร้าน ตอนนี้กำลังเบิ่งทำเลว่า สมควรสิเปิดร้านดีบ่ภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้ แต่ว่าไปจองไว้แล้วร้านน่ะเอาไปโต๊ะไปวางไว้แล้ว แต่บ่ทันได้ไปเสียค่าเช่าไปจองที่ไว้แล้วก็แนมเบิ่งก่อนเพราะว่าช่วงนี้ อ่าฟาร์มไข่ ฟาร์มไก่อะเขาบ่ทันได้ปล่อยไข่หลาย เราบ่สามารถสิเอามาได้หลายคักเต็มพิกัดเราเอามาได้เทื่อละ เอ่อ เทื่อละประมาณบ่เกินสามสิบสี่สิบตั้งก็สามร้อยสี่ร้อยแผง พอได้ขาย คันเอามาเทื่อหนึ่งได้ประมาณ พันแผงหรือแปดร้อยเก้าร้อยแผงอะ มันน่าเปิดร้านอยู่ กำลังเบิ่ง ทิศทาง สิเป็นสิไปอยู่ค่ะเป็นจั่งใดก็มาติดตามเด้ออาชีพใหม่ของยายเย็นหลานเลี้ยงยายเลี้ยงหลานพร้อม กลับมาก็ได้เลี้ยงหลานคือเก่าหลานก็ฝากยายทวดไว้ ยามเช้ากับยามแลงเจ้าของก็มากลางเว็นก็ได้เบิ่งเพิ่นแหน่เฮ็ดเวียกเจ้าของแหน่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวติดตามช่องยายเย็นหลานเลี้ยงยายเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมช่องนี้เด้อฝากกดติดตามฝาก ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้ออยากได้อยากได้คนเบิ่งจักพันคนสิได้สร้างรายได้ค่ะจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตาม